ฉะนั้นเวลาที่คุณเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้าน ถ้าบ้านคุณมีพระภูมิเจ้าที่ที่ถูกต้องนะฮะ คุณต้องไหว้บอกพระภูมิเจ้าที่บอกพระที่บ้านก่อน ถ้ามีสิ่งไม่ดีเนี่ยเขาก็สามารถจะสกัดกั้นได้ น้องคนหนึ่งเอาท่านไข่มาบูชา โชคดีมากฮะ ท่านไข่หรือไอ้ไข่ที่เขาเอามาบูชา มีผีอยู่แต่ผีตนนั้นไม่ใช่ผีร้ายฮะ คือเอามาแล้วก็ต้องปฏิบัติให้ดีครับ ไม่ใช่ไปโยนทิ้ง หลายคนพอรู้ว่าไม่ดี หลายคนรู้สึกว่าไม่ดี บูชาแล้วไม่ร่ำไม่รวยจริง ก็เอาไปทิ้งเอาไปลอยน้ำ เอาไปจำเริญ คำว่าจำเริญมนุษย์กำหนดขึ้นมาเองนะครับ ผมเห็นมาเยอะมากไอ้ที่จำเริญน่ะเขาโกรธแล้วเขาก็เหยียบอยู่บนหัวคุณ โดยเฉพาะพวกที่เลี้ยงกุมารสมัยนู้นนะฮะ ผมเจอบ่อย เลี้ยงกุมารแล้วกุมารไม่ช่วยอะไรเอาไปจำเริญ เป็นคำพูดที่ผมรู้สึกน่ารังเกียจ ตอนดีเอาเข้ามาตอนไม่ดีไปโยนเขาทิ้งเป็นคุณคุณโกรธไหม แต่เมื่อเขาไม่พูดประเด็นนี้ผมก็ต้องปล่อยไปตามกรรม เพราะคุณไปสรรหามาเอง เพราะคุณไปเอามาเพราะความโลภ คุณไม่ได้ศรัทธา ต่อไปอีกเรื่องนึง โอ้ อันนี้ดี น้องมาถามเรื่องแก้กรรม หมอดูบอกให้แก้กรรมให้สะเดาะเคราะห์ เขาถามความคิดเห็นผมว่า หมอหน่องทำได้ไหม คืออย่างนี้ครับ อย่างที่ผมบอกในคลิปเก่าๆ กรรมของมนุษย์เหมือนหินที่ถ่วงเรือเรา มันจะต้องมีสายเชื่อมโยงอยู่กับเราจนกว่าเราจะใช้กรรมนั้นหมด ถ้าเรายังใช้กรรมนั้นไม่หมด และเราโยนกรรมทิ้งไป เหมือนกับหินที่ มีเชือกผูกอยู่ แล้วโยงมาที่เรือของคุณ มันไม่ได้ไปไหนฮะ แค่มันย้ายที่อยู่ชั่วคราว แต่มันก็คงถ่วงอยู่ใต้น้ำ คุณอยู่บนเรือมีหินถ่วง แล้วคุณพายเรือไปด้วยแรงบุญ คุณคิดว่าคุณจะไปไหนได้ฮะ คุณก็ต้องหมุนเป็นวงกลมฮะ เพราะการสะเดาะเคราะห์เป็นการแค่ย้ายตำแหน่ง หรือ positioning ของกรรมเท่านั้นเอง มันไม่สามารถอยู่นี่ เดี๋ยวมันก็ต้องกลับมาฮะ เพราะกรรมของมนุษย์ยังไงเราก็ต้องเป็นผู้รับ ทางแก้กรรมผมเคยบอกแล้วคือนั่งสมาธิสวดมนต์และต้องนั่งเทียน การนั่งเทียนคือการเปิดกรรม เปิดกรรมคือดึงเจ้ากรรมมาหมดเลย ผมจะชดใช้คุณแล้วนะ เหมือนเราประกาศว่าใครเป็นเจ้าหนี้ผมมารับได้ผมจะส่งหนี้คืนให้แล้ว แต่ส่งแบบผ่อนส่งนะ การเปิดกรรม การแก้กรรม การสะเดาะเคราะห์มันอยู่ในกลุ่มคล้ายๆกัน สะเดาะเคราะห์ไม่มี เดี๋ยวมันก็กลับมา การแก้กรรมมีคือการปฏิบัติชดใช้กรรมเขา อีกอันหนึ่งที่ผมเพิ่งเพิ่งบอกน้องเขาคือการเปิดกรรม การเปิดกรรมคือการประกาศ การบอกว่าเรายอมรับแล้วว่าเราผิด เราจะพยายามแก้ไขหรือใช้หนี้เขา เปิดกรรมก็คือเปิดเป็นทางการว่าเราจะใช้กรรม ผมจะทำให้เฉพาะลูกศิษย์เท่านั้น เพราะถ้าคุณไม่ปฏิบัติ จะมีแต่เรื่องร้ายๆเข้ามาหาคุณ นะฮะ แต่วันเนี้ยจะให้ความรู้ว่าสะเดาะเคราะห์ไม่มีจริง แก้กรรมคือการปฏิบัติใช้หนี้คืนเท่านั้น แต่หลายท่านแม้แต่หมอดูหลายท่านก็บอกสะเดาะเคราะห์ได้อันนั้นก็แล้วแต่เขานะ ในความเห็นผมไม่มี และอาจารย์ผมสอนมาไม่มี อ๋อ น้องคนนี้พูดถึงเรื่องการนั่งสมาธิ เขาบอกว่านั่งสมาธิแล้วรู้สึกว่า ปวดหัว ตึงหัวตึงหน้าผาก คันยุบยิบเมื่อย บางคนเหมือนเหมือนที่เขาบอกนะ เหมือนมีอะไรเหยียบอยู่บนบ่าเลย อันนี้คำฮิตเลยนะฮะ พวกคนมีองค์ทั้งหลายบอกอะไรอยู่บนบ่าอะไรเงี้ย โอเค